พบโลก
สวัสดีครับฟังครับพบกันในรายการพบโลกในช่วงเช้าๆกับผมชัยชนะอิงคะวัตนะครับ ก็ได้พูดคุยกับท่านฟังไปในช่วงที่แล้วเรื่องทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทบาทผู้นำ สหรัฐอเมริกานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จอห์น แครี ที่ได้เดินทางเข้ามาในภูมิภาคแถบเอเชียของเรา วันนี้ก็ต้องยอมรับว่า เอเชียมีศักยภาพหลายด้านทีเดียว สหรัฐอเมริกาเองก็ต้องยอมรับว่า พันธมิตรของเขาเนี่ยนอกเหนือจากในอาเซียนเทน ซึ่งก็เป็นพันธมิตรเก่าแก่รวมทั้งประเทศของเราด้วยเนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องของความขัดแย้งภายในภูมิภาค อย่างกรณีของฟิลิปปินส์กับจีน เป็นต้นหรือว่าจีนเกาหลีญี่ปุ่นก็มีความขัดแย้งกันอยู่ ต่างๆเหล่านี้นะครับก็ทำให้ บารักโอบามาคงจะเดินทางเข้ามาใน ใน ทั้งสี่ประเทศทั้งเกาหลีใต้ทั้งญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์มาเลเซียด้วยนะครับ ใน ปลายเดือนเมษายน อันนั้นก็เป็น ข้อกำหนดที่ทาง ทางวอชิงตันก็ได้ให้ไว้นะครับ ท่านฟังครับวันนี้ก็จะพาท่านฟังไปดูเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอินเดียสักนิดหนึ่ง เราก็จะเห็นได้ว่าช่วงหลัง การที่ มีข้อขัดแย้งระหว่างนักการทูต อินเดียที่ถูก immigration ของอเมริกา เข้าไป ตรวจสอบกันอย่างละเอียดนั้นเนี่ย ก็เป็นข่าวที่ทำให้รัฐบาลอินเดียไม่สบายใจเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงก็ตามสหรัฐอเมริกาก็ยื่นมือเข้าไป เพราะว่าไม่อยากให้เสียความสัมพันธ์ โดยสภาวะทั่วไปแล้วอินเดียก็เป็นนักชาตินิยมพอสมควร แล้วก็ถือเป็นพันธมิตรที่สำคัญ ของสหรัฐในภูมิภาคแถบ เอเชียเนี่ยนะครับในแปซิฟิกเนี่ย ในในย่านของเอเชียเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูก็จะเห็นได้ว่า วันนี้ สหรัฐจะคบกับจีนเนี่ยก็สนิท ใจไม่เท่ากับอินเดียเพราะอินเดียมี ระบบการเมืองการปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยที่ ค่อนข้างเปิดนะฮะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เห็นได้ว่าทางวอชิงตันก็ได้ เข้าไป มีการพูดคุย กับ คนที่มีศักยภาพที่จะเป็นรัฐมนตรีคนใหม่ของอินเดียอินเดียจะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับ แล้วก็การเลือกตั้งในเดือนพฤษภาตามผลสำรวจ ของ ของประชาชนอินเดีย ก็พบว่าพรรคคองเกรส ซึ่งเป็นพรรค ที่บริหารประเทศในขณะนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าคะแนนจะลำบาก แล้วก็คุณ ลาหุน ซึ่งเป็น ลูกของ โซเนียคันธีนั้นก็ยังดูประสบการณ์ไม่มาก ยังเด็ก แล้วก็ ทาง ทางพรรคคองเกรสเองก็พยายามควานหาตัวอยู่ ฉะนั้นการเลือกตั้งของอินเดียในเดือนพฤษภาเนี่ย แนวโน้มของพรรคฮินดูชาตินิยม หรือที่เรียกว่าภารตะจนตะก็มีโอกาสที่จะขึ้นมา บริหารประเทศ ฉะนั้นอเมริกาเองก็ถือว่าอินเดียเป็นประเทศใหญ่ การค้าวอลลุ่มต่างๆก็อยู่ในระดับที่สูงทีเดียว กับสหรัฐอเมริกา สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวว่า ทาง Food and Drug Administration หรือว่า องค์การบริหาร ยาเนี่ยนะครับ อาหารและยาของอเมริกาเนี่ย เขาก็ออกแถลงว่า สหรัฐไม่มีเป้าหมายในการควบคุมยาที่ผลิตจากอินเดีย ก็หมายความว่าขณะนี้ยา ของอินเดียเนี่ยทะลักเข้าไปอยู่ในสหรัฐอเมริกามากทีเดียว แล้วก็ราคาก็จะถูก นะครับถ้าเทียบกับ ยาที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ทาง เอฟ ดี เอ ของอเมริกาก็คุมเข้มเพราะว่า ตามข้อมูลที่เขาบอกเนี่ยก็คือ ให้ความเห็นว่า จริงๆแล้ว เรื่องของยาไม่มีปัญหาแต่ว่าที่มีปัญหาคือไม่ต้องควบคุมดูคุณภาพนะว่า จะคุณภาพเข้ามาตรฐานหรือไม่ ด้วยเหตุนี้ ก็ทำให้นโยบาย ของ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คุมเข้ม ในเรื่องการนำเข้ายาของอินเดีย เข้าไปในสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้ก็ทำให้ อย่างที่ผมเรียนท่านฟังเบื้องต้นว่า ทาง สหรัฐอเมริกาก็ไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับอินเดีย แล้วก็เรื่องยานี่ก็ถือเป็น เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเพราะว่าอินเดียเนี่ยอยู่ในระดับสองที่มีการนำเข้ายาไปขายในสหรัฐอเมริกา นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ก็มีแรมแบ็กซี่ แล้วก็วัชฮาร์ด สองบริษัทนี้ก็ เอามีการ ส่งยาเข้าไปขายใน ในอเมริกานี่สูงมาก ฉะนั้น การที่ เอฟ ดี เอ สหรัฐอเมริกาออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ ทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศก็คงจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าอินเดียวันนี้ก็อยู่ในเศรษฐกิจ ที่เข้มแข็งในภูมิภาคแถบเอเชียของเรา อันนั้นก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอินเดีย ซึ่งผมดูว่าช่วงหลังในผู้นำอเมริกันก็ให้ความสำคัญกับกรณีของการคบค้าสมาคมกับอินเดียมากเลยนะครับ ถ้าฟังครับอีกเรื่องจะพาไปดูใกล้ๆบ้านเราก็คือสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็น ถ้าจะพูดไปก็เป็น ประเทศเล็กๆฝรั่งก็ใช้คำว่า city state หรือว่าเป็น รัฐแบบนครรัฐอะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็ สิงคโปร์เองวันนี้เป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่ง ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทีเดียว อาเซียน ten เนี่ยต้องยอมรับว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว แยกตัวจากมาเลเซียมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็ พรรค ที่เป็นพรรครัฐบาล หรือที่เรียกว่าพรรค กิจประชาคม เขาชื่อว่าพรรคแป๊บหรือ People's Action Party เนี่ย ก็บริหารประเทศมาเป็นระยะเวลานับตั้งแต่ตอนนั้นจนกระทั่งปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันก็มีนายกรัฐมนตรี ลีเซียนหลุงซึ่งเป็นลูกชาย ของท่านลีกวนยู อายุก็หกสิบปีแล้วนะครับลีเซียนหลุง เรื่องของเรื่องคือสิงคโปร์สิงคโปร์มีการพัฒนาหลายด้านทีเดียว และวันนี้ที่เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า สิงคโปร์ให้ความสำคัญแล้วก็ทุ่มเงิน งบประมาณ เก้าพัน ล้านเหรียญของสิงคโปร์เนี่ย คิดเป็นเงินไทยของเราก็ประมาณ สองร้อย สามสิบเอ็ดพันล้านบาท เหรียญของสิงคโปร์ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะฮะบาท งบประมาณตรงนี้เนี่ย เขาทุ่มมาเพื่อช่วยเหลือคนชรา เป็นการตอบแทนบุญคุณว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ย พูดง่าย ต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่สิงคโปร์ยังไม่มีอะไรจนกระทั่ง กลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจอันดับหนึ่ง ใน อาเซียนของเราเนี่ย ก็มีการกำหนดนโยบาย ของรัฐบาลสิงคโปร์บอกให้บริษัทต่างๆเนี่ย ก็ต้องดึงเอางบประมาณของบริษัทเนี่ย ไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเข้ามาช่วย หนุนในเรื่องของ การวางนโยบาย นะครับช่วยดูแลคน คนชรา นะครับ ถ้าดูแล้วก็มีการสัญญากันว่าถ้าเมื่อบริษัทต่างเหล่านี้ทำสวัสดิการให้กับภาคประชาชนแล้วเนี่ย รัฐบาลจะมีหน้าที่ในการไป หาตลาดให้กับบริษัทต่างๆก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่น่าสนใจนะครับ โครงการของสิงคโปร์โครงการนี้เขาเรียกว่า Pioneer Generation Package นะฮะซึ่ง สิงคโปร์โดย รัฐที่ มีอำนาจ ค่อนข้างจะวางแผน เป็นรัฐที่เป็นศูนย์กลางของ ข้อตกลงต่างนี่ก็ต้องยอมรับว่านโยบายเขาค่อนข้างเข้ม ก็เป็นโครงการที่รัฐบาลวาง ว่าใครก็ตามที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็อยู่มาในสิงคโปร์ประมาณ สิบหก ปีมาแล้วเนี่ย ก็จะรับสิทธิอันนี้ ก็นับว่าเป็นนโยบายที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าช่วยเหลือคนชราที่ เป็นสวัสดิการในรูปแบบต่างๆนะครับ เขาบอกว่าในปี สองพันสามสิบ ตอนนี้เราอยู่ที่ สองพันสิบสี่ ประชากรสูงอายุ ในสิงคโปร์ก็มี จะมีประมาณ เก้าแสน คน วันนี้สิงคโปร์มีประชากรประมาณ สี่ ล้านนะครับ แล้วก็ <coughs> รัฐบาลค่อนข้างมีนโยบายที่ วางทางนู้นทางนี้เป็น ลักษณะแผนแบบ ทำให้คนสิงคโปร์ไม่ค่อย ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขาก็ถือว่า เขาต้องให้ความร่วมมือกับประเทศ ถ้าดูวันนี้เราก็จะต้องยอมรับว่าอนาคตข้างหน้าของพรรค กิจประชาคมของสิงคโปร์ก็เขาก็หวาดหวาดอยู่เหมือนกันเพราะ การเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าพรรคยังครองเสียงข้างมากอยู่ในสภา แต่จำนวนประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์ แล้วก็เลือกพรรคอื่นถึงแม้ไม่ไม่ถึงขั้นที่จะมาเป็นสสที่นั่งอยู่ในสภาเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นข้อกังวลนะครับของ ของรัฐบาลสิงคโปร์ที่ ที่ปรากฏออกมาเป็นข่าวในช่วง ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าฟังครับอีกเรื่องเป็นเรื่องที่อาจจะ ไกลไปนิดหนึ่งก็คือ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ท่าน ผู้นำจิตวิญญาณของทิเบตท่านทะไลลามะ ซึ่งท่านเองก็ลี้ภัยทางการเมืองมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ถ้าฟังหลายท่านคงจำได้ว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า หลายปีมาแล้วนะครับ ก็เป็นปีที่ ประเทศคิวบาซึ่งอยู่ติดกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ประกาศตัวเป็นประเทศที่ปกครองโดยลัทธิสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ แล้วก็ปีนั้นนะครับที่ท่านทะไลลามะ เกิดความขัดแย้งคือทิเบตขัดแย้งกับจีนอย่างหนัก ทิเบตนี่อยู่เป็นหลังคาของโลกก็ว่าได้นะครับแล้วก็จีนในยุคสมัยเหมาเจ๋อตุงก็ เข้าไปยึดครอง ทางจีน ถือว่า ทางทิเบตนั้นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของจีน ฉะนั้นวันนี้เนี่ยทะไลลามะเดินทางไปที่วอชิงตัน ทางจีนก็เลยประกาศตามไป ถึงวอชิงตันว่าจีนไม่พอใจ และถ้าอยากจะเป็นมิตรที่ดีกับจีนก็ จะต้องไม่ให้ทะไลลามะเข้าประเทศ ไม่ให้ท่านทะไลลามะได้ไปพบปะกับบารักโอบามา อเมริกาเขาก็ถือว่าเขาเป็นประเทศใหญ่ทุกปีนะครับจะปรากฏข่าวตรงนี้ขึ้นมา ทางสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเป็นประเทศใหญ่มี อำนาจอธิปไตยเต็มที่ ก็ พิจารณาอยู่เหมือนกันแต่ก็ให้ มีการพบปะระหว่างทะไลลามะกับท่านประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับ เราก็เห็นภาพซึ่ง ท่านทะไลลามะก็เดินทางเข้าไป จีนมองว่า ในสถานการณ์อย่างนี้จีนก็มองว่าสหรัฐอเมริกาเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรม ภายในของจีน นะครับก็ถือว่า นี่เป็นความขัดแย้งในสังคมจีน แล้วก็ ทางจีนก็ขอให้สหรัฐอเมริกาพิจารณาดู ถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน ว่าจะคิดข้างหน้าอย่างไรนะครับ ก็มีการขอร้องไปทางวอชิงตันให้เลิกสนับสนุน เขา ใช้ว่านักแบ่งแยกดินแดน จริงๆทะไลลามะท่านก็ เป็นนักบวชนะครับ ทางศาสนาพุทธแล้วก็ ท่านก็เข้าไป ลี้ภัยอยู่ในอินเดียที่ธรรมศาลาตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ หลายปีทีเดียวนะครับ จีนมองว่าทิเบตคือดินแดนของจีนแต่ ทิเบตเองก็ถือว่าเขาเป็นดินแดนอิสระ ก็อย่างที่ผมเรียนท่านฟังนะครับวอชิงตันก็ไม่สนใจ แล้วก็เดินหน้าพูดคุยกับทะไลลามะต่อไป อันนี้ก็เป็นข่าวที่ปรากฏออกมาในช่วง สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กแต่ว่า ตาม ทัศนะของจีนก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ นอกเหนือจากเรื่องของทิเบต จริงๆแล้วจีนก็มีความสัมพันธ์อันดีกับ ไต้หวัน นะครับนโยบายเรื่องนี้เนี่ย หลายท่านก็จะเห็นว่าปีนี้เนี่ยไม่เคยทำมาก่อนนะครับ จีนก็มีการตั้งคณะกรรมการมีการ พูดคุยกับไต้หวันโดยเฉพาะ ท่าน ประธานาธิบดีหมายิงจิวซึ่งขณะนี้คะแนน คะแนนนิยมในตัวท่านก็ตกลง ก็จะมีการเลือกตั้งในปีสองปีข้างหน้านี้แหละแต่ว่ายังไงก็ตามนโยบายเรื่องของ หลักอันหนึ่งของไต้หวันของหม่าอิงจิ๋วก็คือเรื่องความสัมพันธ์อันดีกับจีนแผ่นดินใหญ่ ฉะนั้น การเข้าพบปะ กับไต้หวันวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่จีนตั้งใจที่จะทำเลย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันนี่ก็ปรากฏให้เห็นนะครับแต่ช่วงหลังนี่จะไม่ปรากฏข่าว ตั้งแต่ท่านประธานาธิบดีหม่าอิงจิ๋วขึ้นมาเป็น เป็นผู้นำของไต้หวันเนี่ย วอลลุ่มของการค้าระหว่าง นักธุรกิจไต้หวันที่ลงทุนในจีนนี่ก็สูงมาก ฉะนั้นวันนี้ นโยบายเรื่องนี้เนี่ย คงจะจะต้องรักษาต่อไป นะครับถึงจะมีการเลือกตั้งเปลี่ยนแปลงไปยังไงข้างหน้าก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าไต้หวันนี่ก็ถือเป็นเรื่องหนึ่ง ที่เชื่อมต่อกับกรณีที่ผมเรียนท่านฟังในเรื่องของ ทิเบตนะครับ จีนมีแนวนโยบายว่า จะใช้กฎหมายพิเศษ คล้ายๆกับกรณีฮ่องกงที่ใช้เบสิกลอแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย ฉะนั้นในกรณีของไต้หวัน ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่เอามา เพิ่มเติมตรงนี้ก็เพื่อให้ได้เห็นถึง เรื่องของ เรื่องของ ของประเทศจีนที่มองว่า ต่างๆเหล่านี้ก็คือ เหมือนกับ เขาใช้คำว่าลูกที่ อาจจะหนีออกจากบ้านไปอะไรทำนองนี้สำหรับกรณีของไต้หวันนะครับ ท่านฟังครับอีกเรื่องก็จะพาท่านฟังไปที่เวเนซุเอลานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เวเนซุเอลาก็มีปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง มากพอสมควร เรื่องของเรื่อง ก็มีการขับทูตอเมริกัน นะฮะตัวแทนทางการทูตของอเมริกันที่อยู่ในเวเนซุเอลาออกมา จริงๆถ้าเราจะมอง เวเนซุเอลาวันนี้ นายมาดูโรนี่ก็เป็นรอง ประธานาธิบดีเป็นคนของอูโกชาเวสซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ หลายท่านคงจะรู้จักอูโกชาเวสซึ่งใช้น้ำมัน มาเป็น ส่วนที่อาจจะเรียกว่าประชานิยมของประเทศ โดยเอาน้ำมันมาเป็นของชาติที่ เขาใช้คำว่า nationalization เนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าจะดูเวเนซุเอลาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เป็นประเทศเกาะซึ่งอยู่ห่างจากเม็กซิโกไม่มากนักเนี่ย ก็มีทรัพยากรที่สำคัญคือน้ำมัน จัดอยู่ในอันดับ ถ้านอกโอเปกแล้วอันดับห้าของโลกทีเดียว แล้วเวเนซุเอลานั้นก็ ถ้าจะพูดไปก็มีแนวทางแนวสังคมนิยม ทีเดียวนะครับ ผมยกตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมาช่วง ที่เกิดสถานการณ์พายุนากิสในยุคสมัยอดีตประธานาธิบดีบุชเนี่ย ซึ่งตอนนั้น ตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าอูโกชาเวส บริหารประเทศอยู่ นะฮะ ถึงแม้จะไม่ชอบประธานาธิบดีบุชไม่ชอบสหรัฐอเมริกาเนี่ย แต่ว่าเวเนซุเอลาก็ส่ง น้ำมันมาช่วยเหลือชาวอเมริกัน ในรัฐทางใต้หลายรัฐทีเดียวแถวมิสซิสซิปปีลุยเซียนา นะครับ หลายๆอลาบามาอะไรที่เจอ เจอ พายุนากิสในช่วงนั้นเนี่ย ฉะนั้นนี่นี่ก็เป็นเป็นเหตุผลหนึ่งแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า เวเนซุเอลาโดย คุณมาดูโรเนี่ย ก็ เกิดมีกระบวนการนักศึกษาประท้วง ใหญ่โตขึ้นใน เมืองหลวงของเขานะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย ทางผู้นำของเวเนซุเอลาก็มองว่า นี่เป็นฝีมือของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวอชิงตันให้การสนับสนุนพวกนี้เพื่อที่จะล้มล้าง แนวการปกครองเพื่อจะให้ฝ่ายค้านเนี่ยได้ขึ้นมา ในการบริหารประเทศที่แนวทางของฝ่ายค้านของเวเนซุเอลาเนี่ย เขาก็เป็นแนวทางในเรื่องของการ เอาน้ำมันมาเปิดตลาดเสรี นักธุรกิจ ค้าน้ำมันของอเมริกันก็ นะฮะอยู่ใกล้ๆกันก็ก็คงจะได้ส่วนแบ่งอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย ให้เราลองมาดูนะครับว่า สถานการณ์ทางการเมืองนี้จะเป็นอย่างไร ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า ทางอูโกชาเวส เคย ถูกทำรัฐประหาร นะครับในในช่วงเวลาที่ท่านบริหารประเทศในช่วงแรกเนี่ย การทำ รัฐประหารก็ทำโดยคณะทหารของเวเนซุเอลาเนี่ย แต่ก็มีข่าวปรากฏไปทั่วโลกว่า คณะทหารได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาโดย ในยุคสมัยของประธานาธิบดีบุชในช่วงนั้นเนี่ย แล้วท้ายที่สุด อูโกชาเวสก็ถูก ถูกอุ้มหายไปสองวัน แล้วก็ตัวมาคืนเนื่องจาก ประชาชนนับล้านเนี่ยนะฮะออกมาเดินขบวน เพื่อแสดงมติของประชาชน ไม่พอใจบทบาทของสหรัฐอเมริกาในการที่เข้ามาแทรกแซง การเมืองของเวเนซุเอลา ฉะนั้นวันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าสถานการณ์นั้นก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทางมาดูราซึ่ง อาจจะมีแนวนโยบายเดียวกับ อูโกชาเวสนะครับแต่ว่า โมดูราเองก็ไม่ได้ ไม่ได้แข็งกร้าวเท่ากับอูโกชาเวส แต่วันนี้ก็ ออกมาจัดการกับฝ่ายค้านก็เป็นข่าวไปทั่วโลกนะครับ นอกเหนือจากกรณีของเวเนซุเอลาเราก็เห็นเรื่องของยูเครนเรื่องของประเทศของเรา ที่ก็มีข่าวเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองอยู่นะฮะ จะจบอย่างไรนั่นก็ต้องดูกันไปเพราะว่าเวเนซุเอลาถือเป็น ประเทศที่ใกล้ชิดกับอเมริกาพอสมควร แล้วอเมริกาวันนี้ก็มี แนวนโยบายที่ มักจะไปทั่วโลกนะครับแต่ว่า ในทางลาตินอเมริกานั้น เราก็ต้องยอมรับว่าหลายประเทศมีแนวทางสังคมนิยม เมื่อพูดถึงเวเนซุเอลาผมอยากพาทุกฟังไปที่คิวบานิดหนึ่งนะครับ คิวบาก็เป็นประเทศ เป็นเกาะ ซึ่ง เมืองหลวงชื่อฮาวาน่า อยู่ห่างจากสหรัฐอเมริกาไม่มากประมาณเก้าสิบไมล์ทะเล ทางตอนใต้คือจาก แหลมสุดของฟลอริดาที่เขาเรียกคีเวสต์เนี่ยนะครับ วันนี้ คิวบา ปกครองแบบสังคมนิยมมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ว่าแน่นอนนะครับเศรษฐกิจก็ไม่ได้ มั่งคั่งร่ำรวยอะไรเท่าไหร่ ต้องเลี้ยงดูข้าราชการเยอะแยะ ก็มีการ ผลักดันข้าราชการออก จาก ราชการก็เยอะ เศรษฐกิจย่ำแย่ฉะนั้นแนวนโยบายของ ของราอูลคาสโตรซึ่งเป็นน้องชายของฟิเดลคาสโตรเนี่ย ก็มีนโยบายที่จะเปิด ประเทศบางส่วนนะครับ แน่นอนยังปกครองแบบสังคมนิยมแต่ว่าก็มีการคบค้ากับประเทศทุนนิยมอื่นๆ ก็เห็นได้ว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ย หันไปจับมือกับคิวบา อยู่ไกลกันนะครับ แต่ว่ายุโรปวันนี้เนี่ยก็พยายามหาตลาดใหม่ๆ และคิวบาก็ถือว่าเป็นตลาดใหม่ ของยุโรปทีเดียว เมื่อ ข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เห็นว่า ในยุโรปเองก็เกิดความขัดแย้งกันหลายด้านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์ซึ่ง กีดกันคนยุโรปที่เข้าไป ทำมาหากินอยู่ในประเทศสวิส สวิสก็ถือเป็นประเทศที่มีฐานะ ทางการเงินค่อนข้างดีถ้าเปรียบเทียบกับ ประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยแล้ววันนี้ยุโรปก็เจอวิกฤตหนัก วิกฤตที่สำคัญคือการอพยพเข้าเมืองของ ประเทศในในตะวันออกกลาง นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางซีเรียก็อพยพเข้าไป ทาง ตูนิเซียแต่เดิมแต่วันนี้ตูนิเซียก็ดีขึ้นนะครับถูกยกเป็นตัวอย่าง สำหรับจอห์นแครี งั้นกลับมาดูที่คิวบาเนี่ยเราก็เห็นว่าทั้งที่เป็นประเทศอยู่ใกล้ชิดกับอเมริกา บารักโอบามา ก็มีแนวนโยบายที่อยากจะค้าขายกับคิวบาแต่ก็ติดอยู่กับพวก สายอนุรักษ์นิยมของสหรัฐอเมริกานะครับที่มองว่าเป็นประเทศสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ในยุคสมัยที่เกิดความขัดแย้งกันใหม่ๆเนี่ย ก็มี ชาวคิวบาอพยพเข้ามาอยู่ใน ทางฟลอริดา เขามาตั้งเมืองชื่อลิตเติ้ลฮาวาน่า ลิตเติ้ลฮาวาน่าก็หมายถึงเป็น เป็นนครหลวงใหม่ของเพราะว่านครหลวงของคิวบาก็ชื่อฮาวาน่าเนี่ยนะครับมาอยู่ที่นั่น ก็อยู่กันมานาน ประเด็นที่ผมอยากจะฝากเพื่อฟังในช่วงเช้านี้ก็คือ เรื่องของ ตลาด คิวบาเป็นประเทศที่ถ้าจะพูดไป เรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ในอดีตที่ผ่านมาก็ เป็นประเทศที่เขียนสำคัญสำคัญก็อยู่ที่นั่นนะครับ อย่างเฮมิงเวย์ก็เขียน Old Man and the Sea ที่นั่นอะไรทำนองนั้นนะครับ ท่านฟังครับเวลาในช่วงเช้าของเราวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ผมชัยชนะอิงคะวัตขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก